ไม่เลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอาอาหารคืนมาวันนี้อากาศดีเฮ้ยนี่มันจอมโจรที่อย่าใส่ร้อยนี่นะ นายน่ะมีความผิดนะข้อหาไปขโมยอาหารของหมาเฝ้าบ้านแมนนายต้องมาเคลียร์หมาเฝ้าบ้านแมนเอาเองนะจะไม่ยังไม่จับนายหรอก โอเคฮะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นหมาเฝ้าบ้านแมนเนาะโอเคเราไปที่ฝึกฝนขั้นพิเศษเลยฮะ โอ้โหมาแล้วนี่โอ้โหผมเล่นไปรอบนึงแล้วนะถือว่ามันแรงจริงนะผมบอกเลยเนี่ยฮะคนนี้ก็อยู่ในคิวผมเลยนะแป๊บนะสูบก่อน สูบอะไรนะ สูบรายการกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ <laughs> เพื่อให้ผมทำคลิปแบบมีกำลังใจกว่าเดิมฮะแล้วก็มียุงละแรงด้วยเนาะร่างสองฮะแล้วก็ทัศมากิจังเนาะ งั้นเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าฮะฮะหมาเฝ้าบ้านแมนตรงกลางเลยของผมเนี่ยตัวนี้ห้ามเอาไว้ห้ามเล่นนะฮะตัวผมมันไม่แรงหรอก โอเคฮะทุกคนปะ จีน่าผมก็ยังปั้มไม่ค่อยสุดนะฮะผมต้องการ5ดาวมากตอนนี้5ดาวปุ๊บก็ลงทีผมเนาะโอเคปาจีน่าผม มีการบวก2พลังงานด้วยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย อ๋อหมาพ่อบ้านแมนทำให้แบบนี้เนี่ยแล้วมีหลอดเลือด2หลอดด้วยฮะในแถวที่หมาพ่อบ้านแมนอยู่นะ ไปต่อยเป็นไงล่ะจากนั้นก็หมาพ่อบ้านแมนเปิดอนิเมะแล้วเนาะโอเค แล้วก็ ไปเลย แฟดทะลวง ปึ๊บตุ้ม แรงอ่ะแรง จุกเอาซีบูฟังนี่ <laughs> ทำอะไรตีฮะตีธรรมดา ทัศมากิล่ะต้องทำจิตทะลวงธรรมดาแล้วใช่อันนี้ดีกว่าฮะ ทัศมากินี่ก็คือน่ารักมากเลยฮะผมบอกเลย จริงๆหมาพ่อบ้านแมนผมไม่อยากสุ่มนะแต่ว่าอยากเอาตั๋วไว้สุ่มทัศมากิจังร่างสองอ่ะเพราะว่าในดวงผมนี่คือเกลือมาก ผมไม่มั่นใจในดวงผมนะฮะว่าสุ่มหมาพ่อบ้านแมนได้ภายใน100ใบ นั่นแหละ โอเคฮะทุกคนเป็ดทะลวง ไม่เลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอาอาหารคืนมา โอ้โหแรงใช่ไหมล่ะ โอเคฮะยุง ปาดที่ จุดจบที่ตาปึ๊กต้ม320,000ขอดูทัศมากิจังบ้างนะฮะ พลังเทิร์นอะเท่าไหร่กันเชียว ต้มโอ้โห100,000ยุงไล่ตีฮะโอเค200,000ก็ตีธรรมดาไปฮะยุงไล่ตี ต้มโอเคยุงมันก็ดีนะ โอเคไล่ตีไหมไม่ไล่ตีแล้วอ่ะ ปล่อยเพลิงมาแล้วฮะหมาพ่อบ้านแมนอุ้ยตายไปหนึ่งตัว โอ้โหแล้วก็ ตีธรรมดาไปเนาะ โอเคฮะหมาพ่อแมน โอ้โหน่าจะมาแย่งซีไม่ได้นะยุงข้างแดง เราบอกให้หมาพ่อบ้านแมนแต่ว่านายมาแย่งซีแบบนี้มันก็ไม่เยอะ งั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงพอสมควรนะฮะควรสุ่มนะ สายเติมนะฮะสายฟรีนี่เอาจริงมันอาจจะแบบว่ามีรีกับไม้สุ่มใหม่ก็ได้นะฮะผมว่าผมรอตอนนั้นดีกว่า แต่ว่าตัวใหม่ก็จะเข้ามาเนาะงั้นใครชอบหมาพ่อบ้านแมนก็คือสุ่มได้เลยนะฮะ ไม่แบบว่าเล่นตัวอะไรก็ได้แต่ว่าคืออยู่ที่การวางแผนนะฮะทุกคนงั้นเราก็ไปก่อนนะฮะ